อันนั้น พอจะได้อันนั้นไหมเจ้าเห็นเจ้าว่า พอจะได้สองที่ไหม
อยาก อ้ายเจ้าก็ว่าไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อิหยัง
แต่ที่เดียวนี่เจ้าก็สิบ่ไหวแล้ว เจ้าสิมาอยากได้หยังสองที่
เอา ว่าไปเนาะ อันพอจะได้สองที่ไหมเจ้าบ่ได้ยินบ่
ก็รู้อยู่ ว่าเจ้าจะได้สองที่หันแต่ที่เดียวเจ้าก็บ่ไหวแล้ว เพื่อสองที่น้ำสิบ่เบิดตู้เย็นพุ่นบ่
เอา
สิบ่ซาวห้าห้าพุ่นติ สิมาสองที่สามที่หยังอยู่นี่
โอ้ยเนาะหวกบ่เอ้ย สองที่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหมเจ้าเอาไว้ใส่หนนะ
สองที่รถมอเตอร์ไซค์
เออ ห่วย มันจะมาสองที่